ก็ทำบุญกับตัวเอง ทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมโยม เพราะโยมเป็นคนดีเกินไป ไอ้คนทำบุญคนไม่ขึ้นทั้งหลายเนี่ย คือการทำดีเกินดี ความดีมี3ขั้น คำว่าทำบุญคนไม่ขึ้นมันไม่มี มันมีแต่ทำดีเกินดี ความจริงทำบุญกับใครได้บุญหมด เราจะรู้ได้ไงว่าเราทำดีเกินดีเราเดือดร้อนไง ไอ้คนทำบุญคนไม่ขึ้นเนี่ยคือมันเริ่มเดือดร้อนแล้ว ถึงบอกว่าเอ๊ะพระอาจารย์ทำดีกับใครสุดท้ายตัวเองก็ลำบากเดือดร้อนคนกลุ่มนี้ทำดีเกินดี คนที่ทำดีไม่ถึงดีมันจะบ่นกับตัวเองว่าทำดีมาทั้งชาติทำดีมาหลายปีทำบุญมาหลายวัดทำบุญมาหลายกับพระอาจารย์ทำไมวันนี้ชีวิตฉันมีความทุกข์ไม่เห็นมีบุญอะไรมาช่วยฉันเลย อันนี้คือทำดีไม่ถึงดี แต่ถ้าโยมทำดีที่พอดีโยมจะมีความสุขและมีพลังชีวิต ดังนั้นอย่าเป็นคนดีที่โง่โยมจงเป็นคนดีที่ฉลาดและเป็นคนดีที่รู้จักคำว่าพอดี อย่าคิดว่าฉันทำดีมันดีหมดนะ โยม ทำดีมันดีทำชั่วมันชั่วแน่นอน อย่าเป็นคนดี ถ้าเป็นคนดีที่ไม่มีปัญญาก็จะเป็นคนดีที่ช้ำใจแค่นั้นนะโยม ทำบุญเนี่ยมันได้บุญอยู่แล้วอยู่แน่นอน นะแต่จะช่วยใครก็ตาม คนนั้นต้องขอให้เราช่วยก่อนอย่าเข้าไปช่วยเมื่อเขาไม่ร้องขอ มันคือการล้ำเส้นในวาระกรรม